ไหนไหนไหน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสุ่มหาลูฟี่เกียร์สี่นะครับ ใน map ที่ชื่อว่าอะไรนะครับ Ultimate Tower Defense Simulator นะครับ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า
เอ๊
ซึ่งการันตีมันอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าร้อยนะฮะ
ห้าร้อยเชียวเหรอวะ
โอ้โห ไปเลยละกัน
ฟาร์มขนาด
skip เนาะได้คีย์รวมมันนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ สิบสี่ นาทีนะครับ คิดว่าผมจะทันไหมครับ สุ่มรัวๆครับ โอ้โหแบ็คสไปดี้นะครับ
ทันนะ
ตอนนี้ rate ผม เจ็ดร้อยยี่สิบทับพันนะครับ เหลืออยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ครับ เราไปต่อครับ อ้าว
The next day.
สาม
อ้าว ตังค์หมด
Three days later.
สุ่มต่อครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณสามโลครับ ไป
เธอจงเชื่อมั่นในกายเจ้า
สอง หนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบแล้วครับ ตอนนี้ สุดท้าย ไป
ครั้งสุดท้ายแล้วครับ
มาแล้วครับ โอ้โห
เชี่ยโกมุโกมุโ
ไม่ต้อง
ลูฟี่มาแล้วครับทุกคน
นะ
ไม่ต้องสุ่มแบบการันตีเลย
ก็แบบสุ่มไปประมาณกี่ครั้งวะห้าร้อยครั้ง
ตัดมาที่กูอยู่ที่สามร้อย
ไม่ออกเลยต้องการันตีออก ก็วันนี้นะครับ ลาก่อนครับ คือผมเปิดได้เทพเจ้ามังกรอีกแล้ว ว้า ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะโชว์นะ ไปแหละ